กลายเป็นอีกหนึ่งคดีที่อัปยศในวงการตำรวจมากนะครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะที่โรงพักอรัญญประเทศครับในคดีของป้าบัวผันหรือว่าป้ากบนะครับที่ถูก5นรกก็คือ5เด็กนรกเนี่ยครับอายุ13 14นะครับ16นะครับมีประมาณ5คนที่รุมทำร้ายป้ากบจนเสียชีวิตครับแล้วก็เอาเก้าอี้ฟาดหัวนะครับบาดแผลเนี่ยเต็มหัวไปหมดเอาไปโยนทิ้งสระน้ำแถวแถวโรงเรียนในพื้นที่นะครับจนมีคนไปพบศพครับแล้วตำรวจเนี่ยนะครับสืบสวนอีท่าไหนไม่รู้ใช้คำว่าสืบสวนไม่ได้ครับเหมือนไม่ได้สืบสวนครับพอลุงเปียกรับสารภาพบอกเป็นคนทำนะครับเอาลุงเปียกไปจับนะครับส่งศาลยัดเข้าเรือนจำไปติดคุกนะครับปรากฏว่านักข่าวไปเจอวงจรปิดอย่างที่เราทราบกันดีว่าเฮ้ยไอคนลงมือเนี่ยมันเป็นเด็ก5คน ปรากฏว่าเฮ้ยนี่ตำรวจโรงพักอรัญญประเทศจับแพะหรือเปล่านะครับผู้ชมล่าสุดนี้ครับเรื่องถึงมือบิ๊กโจ๊กถึงมือกันจอมพลังครับญาติของป้าบัวผันแล้วก็ลุงเปียกเนี่ยครับไม่เชื่อมั่นตำรวจในพื้นที่ครับเพราะผู้กำกับเนี่ยติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้ครับและปล่อยลุงเปียกมาไม่รู้เอาลุงเปียกไปไว้ไหนนะครับนักข่าวหากันให้วุ่นครับเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับคุณผู้ชมเนี่ยครับล่าสุดวันนี้กันจอมพลังบอกเฮ้ยเนี่ยจับแพะแทนลูกตำรวจหรือเปล่านะครับชาวบ้านเขาไม่เชื่อมั่นกันนะครับส่วนบ่ายวันนี้ครับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.จะลงพื้นที่เองครับคลายข้อสงสัยว่าเฮ้ยเหตุใดลุงเปียกจึงยอมรับสารภาพเช่นนี้นะครับและที่สำคัญคือ พ่อนะครับที่เป็นพ่อของไอเด็ก5คนนี้เป็นตำรวจอยู่ในพื้นที่นะครับมีส่วนเกี่ยวข้องหรือจัดฉากเรื่องนี้หรือไม่นะครับคุณผู้ชมกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับเดี๋ยวบ่ายวันนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กจะไปหาความจริงให้บิ๊กโจ๊กบอกว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ครับ
ไปเป็นมาอย่างไร แต่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นลูกตำรวจหรือเปล่าหรือว่ามีลูกตำรวจเกี่ยวข้องหรือเปล่าเลยหาแพะเข้ามาอันนี้ตั้งคำถามนะครับ นะ ก็ต้องมาหาความจริงให้ได้นะเพราะว่าอย่างป้าบัวผันเนี่ย เสียชีวิตอย่างทรมาน และพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุโหดเหี้ยม ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดออกมาถ้าสื่อมวลชนทุกท่านไม่ช่วย ป่านี้ผมเชื่อว่าลุงเปี๊ยกยังอยู่ในคุกเลย ถูกไหมครับเก้าอี้เนี่ยก็เพิ่งไปเอากันขึ้นมาไม่ใช่เหรอครับ นะผมว่าเรื่องนี้มันมีอะไรแปลงๆแล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตอนนี้ทุกวันนี้ผมถามมีใครติดต่อท่านผู้กำกับสภ.อารัญได้บ้าง ผมติดต่อไม่ได้นะไม่มีใครติดต่อได้เลยสำหรับทีมผมนะถ้ามีใครติดต่อได้บอกที แล้วผมถามแบบนี้ ความสบายใจความกระจ่างเนี่ย ญาติพี่น้องเขาสบายใจไหมอยู่ดีๆลุงหายอยู่ดีๆผู้กำกับหายเมื่อวานให้ทีมงานติดต่อไปทางท่านผู้การ นะส่วนตัวผมโทรนะทางท่านผู้การเนี่ยโทรไปหนึ่งครั้งรับครั้งเดียวหลังจากนั้นคงเมมเบอร์ผมมั้งไม่รับสายผมอีกเลย แต่ทีมงานให้ทีมงานคนอื่นเนี่ยโทรหา ไปสอบถามบอกอ้าวแล้วทำไมถึงไม่ปล่อยลุงออกมาล่ะ ทำไมให้ลุงอยู่ในนั้นล่ะ ก็บอกว่าอ๋อยังติดต่อผู้กำกับไม่ได้ท่านผู้การยังติดต่อผู้กำกับไม่ได้ แล้วทำไงกันล่ะครับแบบนี้ นะ ฝากผู้ใหญ่ อีกท่านหนึ่งประสานเข้าไป บอกว่าอ้าวแล้วทำไมลุงไม่ออกมาบอกอ๋อลุงป่วยลุงไม่อยากไปเจอใครลุงอยากพักอยู่ในโรงพักโรงพักก็เลยให้บริการดูแล ลุงแหมผมว่านี่เป็นมาตรฐานบรรทัดฐานใหม่นะอยู่ดีๆนี่ก็ดูแล อย่างดี
ผมเพิ่งทราบเมื่อวานนะครับนะก็ทราบจากคุณกันนะครับนะ ก็เนื่องจากเป็นเรื่องเด็กนะครับนะก็มันก็จะเกี่ยวข้องกับในหน้างานผมชอบอยู่นะครับนะก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าในเรื่องนี้ก็เกิดจากความไม่มั่นใจนะของประชาชนนะครับนะของญาตินะของญาติของทั้งญาติผู้เสียชีวิตทั้งญาติของลุงเองนะครับนะที่ไม่มั่นใจในการทำงานนะครับของเจ้าที่นะว่างั้นเถอะนะครับนะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยนะ คุณกันเนี่ยจึงติดต่อมาหาผมเมื่อวานนะครับนะเมื่อวานผมก็สอบถามในเบื้องต้นแล้วนะครับนะก็ทราบว่าได้มีการจับกุมตัวเด็กทั้งหมด5คนแล้วนะฮะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะแต่ว่าประเด็นที่สังคมกำลังสงสัยนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมลุงถึงรับสารภาพและการรับสารภาพเนี่ยทำไมถึงเป็นการ รับที่มันตรงกับข้อเท็จจริงทั้งหมดนะในเรื่องของการกระทำต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ ผมก็ต้องไขความจริงให้ได้นะฮะว่าใครผิดนะครับมีการจัดฉากหรือเปล่าว่างั้นเถอะนะครับนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยผมจะลงไปเองนะครับนะเมื่อช่วงเช้าก็สั่งชุดสืบสวนให้ลงไปแล้วนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะลงไปเองนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากทำความจริงให้ปรากฏนะ